สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่อง พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับ เมื่อวานนี้ก็ ผิดพลาดไปนะครับ เพราะว่าอาจารย์คำนวณผิดตัวนะผิดตัวเพราะว่าคำนวณเลข ฮานอยเป็น เลข ออมสิน คำนวณออมสินเป็นเลขฮานอยนะเมื่อวานนี้ก็เลยผิดพลาดไปหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาตั้งใจใหม่นะครับก็ต้องขอโทษเมื่อวานไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คำนวณผิดพลาดไปนิดหน่อยนะก็ทำให้ เพี้ยนไปเยอะเลยนะเมื่อวานนี้นะครับนะวันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะว่าวันนี้เลขเด็ดเลขตัวเด่นหรือตัวดังหรือตัวไหนที่จะมาเด่นมายังไงนะครับสำหรับเลขฮานอยวันนี้นะก็อยากที่จะพยายามทำให้ แนวทางที่อาจารย์คำนวณสูตรให้นี่มันเข้าทุกวันนะครับ ก็พยายามนะครับนะก็อยากให้ทุกคนนั้นติดตามไว้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะเพี้ยนวันหนึ่งหรืออาจจะไม่เพี้ยนเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้ก็จะพยายามนะคำนวณสูตรให้มันเข้ามากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้เลขแนวทางฮานอยนะครับฮานอยก็มี3ฮานอยเหมือนเดิมนะครับฮานอยนะเดี๋ยวเราลองมาตั้งจิตแล้วอธิษฐานลองหาสูตรกันดูนะครับว่า ตัวสูตรเลขวันนี้จะมาเด่นมารองอะไรยังไงนะครับนะ ผมยาวครับผมยาว ไม่มีร้านตัดผมเปิดนะครับผมอาจารย์ก็ยาวแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่สำนักครับเดี๋ยวก็ ที่สำนักก็กำลังมี คนก็เข้ามานิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ายังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดรับผู้คนเหมือนปกตินะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีอาจารย์ก็ยังไม่ได้ประกาศเปิดสำนักนะครับแต่ก็มีญาติพี่น้องที่เดือดร้อนญาติพี่น้องที่มีความทุกข์ก็ เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยครับเข้ามาเรื่อยๆแต่อาจารย์ก็พยายาม ที่จะให้มาน้อยมากที่สุดก่อนในช่วงนี้นะครับเพื่อให้สถานการณ์โรคระบาดมันดีขึ้นก่อนนะครับถึงจะได้ประกาศเปิดสำนักแล้วก็ได้ รับญาติพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เลขตัวที่จะมาแนวทางในฮานอยนะครับ ตัวที่จะมาแนวทางในฮานอยตัวที่จะมาแนวทางในฮานอยเนี่ยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูว่าเลขตัวไหนที่จะมาเด่นมาลองอะไรยังไงนะครับแต่สำหรับตัวที่มาเด่นในวันนี้ นะครับตัวที่มาเด่นในวันนี้ตัวที่มาเด่นในวันนี้นะครับสำหรับเลขฮานอย ตัวที่มาเด่นคือ2ครับนะสำหรับตัวอาจารย์ที่อาจารย์คำนวณได้ตัวที่มาเด่นในวันนี้เนี่ยคือ2นะครับคือ2นะจะ2อะไรนะครับจะ2อะไรก็ที่เห็นเด่นชัดมันมีเลข2มีเลข0นะครับมีเลข2มีเลข0นะครับมีเลข2มีเลข0มีเลข5นะครับตัวเด่นมีอยู่3ตัวมี2มี0มี5นะครับแต่ถ้าใครชอบรูด ใครชอบรูดก็รูด5ใครชอบวิ่งก็วิ่ง2วิ่ง0วิ่ง5แต่ใครชอบรูดรูด5หรือรูด2ก็ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์คำนวณออกมามันเป็นรูด2รูด2ก็เหมือนเดิมครับรูด2ก็20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เนี่ยครับนะก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกมากเหมือนกันถ้าใครรูด2นะครับนะแต่ที่คำนวณมามันเป็นรูด2ที่มาเด่นนะครับตัวรูด2เนี่ยมาเด่นมากๆเลยนะก็อยากจะลองให้รูด2ดูแต่ถ้าเด่น2เด่น2ก็จะมีเด่น2ก็จะมี20 22 25 28นะครับที่เด่น2นะครับมีเด่น2เฉพาะใครที่ชอบเน้นเด่นเด่นนะครับนะใครที่ชอบเน้นเน้นเด่นเด่นก็มี20 22 25 28ครับ แต่ถ้าจะแนะนำก็แนะนำรูด2ไปเลยครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เยอะกว่านะครับเยอะกว่านะแต่ที่มาเด่นวันนี้ก็มีทั้ง22มีทั้ง23มีทั้ง25 28เนี่ยมันเด่นมากนะครับแต่20นี่ก็เด่นเหมือนกันแต่ถ้าเด่นจริงๆก็คือ22กับ28นะครับนะ22 28ที่เด่นเนาะนะแต่ถ้าเด่นรวมเลยแต่ถ้าเด่นรวมในวันนี้เด่นรวมในวันนี้นะครับเด่นรวมในวันนี้วันอาทิตย์กำลังวันนะครับที่เด่นรวมในวันนี้ก็จะมี73 63นะครับ73 63นะครับ40นะครับ อีกตัวหนึ่งนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับก็คือ86นะครับ86นะตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับก็เด่นเหมือนกันนะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ79นะแต่79เนี่ยคาดว่าจะมาพรุ่งนี้นะ79คาดว่าจะมาพรุ่งนี้แต่เราก็ลองกันไว้เนาะกันไว้สำหรับคนที่ชอบเลข7นะครับใครชอบเลข7ว่า79มันชอบมาวันอาทิตย์กับวันจันทร์เนี่ยนะที่สูตรคำนวณนะครับนะแต่วันนี้ก็ดึง79ไว้ด้วยนะครับแต่ตัวเด่นๆหลักๆเลยก็คือรูด2นั่นเองนะครับรูด2เม็ดเดียวคือ22 23นะครับ22 23เนี่ยกันไว้หน่อยนะครับแล้วก็เลข3ตัวเลข3ตัวก็จะเป็น220 223 528นะครับ528แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น486นะครับนะที่มาเด่นนะครับนะเลขแนวทางก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเลขฮานอยนะใครที่ชอบเสี่ยงทายก็ลองเสี่ยงทายดูย้ำนะครับมันเป็นแนวทางเอาพิจารณานะครับพิจารณาดูว่า ควรจะหนักควรจะเบาอะไรยังไงครับก็ให้พิจารณานะครับนะมีสติในการที่จะเสี่ยงทายมีสติในการที่จะเล่นทุกครั้งนะครับให้มีสติมากๆนะครับแล้วก็ลองเสี่ยงทายกันดูนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับแต่วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีโชคลาภนะมีโชคลาภร่ำรวยมีเงินทองอย่าติดอย่าขัดจะมีอุปสรรคขอเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลประทานพรผลักดันให้ญาติพี่น้องนะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีโชคลาภกันมีเงินมีทองติดขัดการเงินการทองก็ให้การเงินการทองราบรื่นลื่นไหลเหมือนเดิมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับนะเม็ดเดียวย้ำไปเลยเม็ดเดียวในวันนี้เม็ดเดียวเด่นเด่น นะเม็ดเดียวเด่นเด่นนะถ้าเป็นหลักสองเม็ดเดียวมันมี2เม็ด <laughs> มันมี2เม็ดเม็ดเดียวมี2เม็ดคือ2 2กับ2 3ถ้าเม็ดเดียว3ตัวก็แนะนำให้เป็น2 2 3นะครับแต่คิดว่า0น่าจะมาวันนี้นะครับ0น่าจะมา0มาก็น่าจะเป็นน่าจะไม่40ก็20นะครับนะถ้าเป็นหลักศูนย์นะครับก็ลองพิจารณาดูครับอ่ะอาจารย์ก็มีแนวทางให้ประมาณนี้นะครับการันตีไปเลยนะครับวันนี้ขอให้รวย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 ครับสวัสดีครับ